สวัสดีครับก็มาพบกับช่องดรกราฟสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยว่าจะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งอุลตร้าแมนโอเมก้าก็ยังคงไม่เปิดตัวกันสักทีนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ารออีเวนต์อะไรกันอยู่หรือเปล่าแต่คิดว่าไงๆก็คงเปิดตัวในเดือนนี้กันอย่างแน่นอนส่วนข่าวในคราวนี้หลักๆก็จะยังคงเป็นข่าวลือของทั้งคาเมนไรเดอร์กาบุแล้วก็ไรเดอร์คนใหม่คาเมนไรเดอร์ ZEZTZ กันนะครับก็มาเริ่มกันที่ข่าวจริงกันก่อนกับการเปิดตัวไอเทมร่างสุดยอดของคาเมนไรเดอร์กาบุ DX GOCHIPOD และร่างสุดยอดที่มาแบบสองสไตล์ร่างสีส้มจะมีชื่อว่าคาเมนไรเดอร์กาบุ Over Mode ส่วนสีม่วงจะมีชื่อว่าคาเมนไรเดอร์กาบุ Master Mode ตัวโกจิโซก็จะมีลักษณะเป็นขวดโหลเยลลี่วิธีการเล่นแบบแรกการแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์กาบุ Over Mode กดที่ปุ่มด้านหน้าของโกจิพอตแล้วก็ปากของกาบุเพื่อใช้ท่า Over Smash แล้วหมุนคันโยกเพื่อใช้ท่า Over Finish หมุนโกจิพอตเพื่อแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์กาบุ Master Mode กดที่ด้านหน้าของโกจิพอตเพื่อเลือกขนมแล้วกดที่ปากของกาบุเพื่อใช้ท่าไม้ตายของขนมที่เลือกหมุนคันโยกเพื่อใช้ท่าไม้ตาย Master Boost DX GOCHIPOD ก็จะมีราคาอยู่ที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบ เยนวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้และโกจิโซของ Legend Rider ในรูปแบบของร่างสุดยอดที่คราวนี้มารวดเดียวสามชุดเลยซึ่งก็จะเป็นรูปแบบกล่องสุ่มนะครับภาพ line up ของชุดที่หนึ่งชุดที่สองแล้วก็ชุดที่สามที่ไฮไลท์ก็คือจะมีอิจิโกโกจิโซที่เพิ่งมาในชุดนี้เป็นครั้งแรกอีกด้วยซึ่งในกล่องก็จะมีสติกเกอร์มาให้สองแบบแบบร่างสุดยอดแล้วก็ร่างแรกส่วนรูปแบบแผงวงจรข้างในผมก็คิดว่าก็ยังคงเป็นร่างแรกเหมือนเดิม DX Legend Rider Gochizo Series ชุดร่างสุดยอดก็จะมาแบบกล่องสุ่มมีราคากล่องละเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เยนทั้งสามชุดมาในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้มาในส่วนของข่าวลือกันบ้างกับภาพสเกจร่างสุดยอดของ Kamen Rider Ram ที่จะมีชื่อร่างว่าพุดดิ้งอาลาโมดก็เรียกว่าดูแปลกเลยนะครับเพราะมาในธีมสีขาวในส่วนของอาวุธก็ยังคงเป็นธนู รัมเบรเกอร์แต่จะมีโล่เพิ่มเติมกันเข้ามาซึ่งก็บอกกันว่าโล่ชิ้นนี้ก็เป็นการย้อมแมวมาจากริงโกอาร์มส์หรือแอปเปิลจากคาเมนไรเดอร์ไกมุในส่วนของขนมที่เป็นต้นแบบก็น่าจะตามชื่อเลยนะครับพุดดิ้งอลาโมดก็จะเป็นของหวานแนวรวมมิตรอะไรกันแบบนั้นแล้วถามว่าร่างนี้จะออกมาเมื่อไหร่จากกำหนดการวางจำหน่ายของเล่นก็บอกกันว่าจะอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้และอีกภาพที่ไม่ใช่รูปหลุดแต่เป็นภาพจากเว็บทางการของบ็อกค่าเจาแดกในรูปแบบโหมดต่อสู้เรียกว่าเห็นกันแค่นี้ยังรู้สึกได้ถึงออร่าของบอสเลยนะครับแต่การที่มีรูปออกมาก็แปลว่าเราอาจจะได้เห็นกันในเร็วๆนี้กันแล้วหรือเปล่า สำหรับหนังลงฤดูร้อนของคาเมเดอร์กาบุและ Number One Sentai GOzyuGer ก็ได้ทำการปล่อย visual เป็นการยืนยันว่าปีนี้มาแน่ๆนะครับโดยจะมีกำหนดการฉายในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ผมว่ารอบนี้บ้านเราก็มีลุ้นให้ฉายไล่ๆญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันในส่วนคำโปรยที่อยู่ในตัวอย่างก็คือการต่อสู้ครั้งใหญ่ของคาเมเดอร์กาบุกำลังจะเริ่มต้นขึ้นส่วนของ Number One Sentai GOzyuGer ก็คือนี่คือจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ใหม่ของซุปเปอร์เซนไตถัดมาก็จะเป็นการรวมข่าวลือของคาเมเดอร์เซสไรเดอร์คนใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ที่บอกกันว่าไรเดอร์คนนี้จะเป็นไรเดอร์เล็กที่มาในธีมเทคโนโลยีสีของไรเดอร์คนนี้จะคล้ายกับคาเมไรเดอร์หมายเลขหนึ่งก็คือสีเขียวสีดำแล้วก็สีเงินในส่วนของมอเตอร์ไซค์ก็จะมีความคล้ายกับไซโคลนและอันที่ผมว่าดูแปลกมากก็คือเข็มขัดแปลงร่างจะเป็นลักษณะของการพาดหน้าอกซึ่งหลังจากที่ผมได้ลงรูปกันไปหลายๆคนก็บอกกันว่าน่าจะทำให้ดูคล้ายกับอักษรตัว C หรือตัว Z กันนะครับจริงๆตรงนี้ผมจะติดใจอยู่อย่างเดียวก็คือและตอนทำออกมาเป็นของเล่นจะออกมาเป็นยังไงถ้าต้องให้สะพายก็ดูจะเล่นลำบากอยู่เหมือนกันในส่วนของกิมมิคไอเทมประจำภาคนี้ก็บอกกันว่าจะใช้ลูกแก้วในการแปลงร่างซึ่งในลูกแก้วนี้ข้างในก็จะมีภาพของ monster ในรูปแบบพิกเซลอยู่ส่วนวิธีการเล่นของเข็มขัดก็จะคล้ายๆกับ Mebius Brace ก็คือการหมุนลูกแก้วและลวดลายของลูกแก้วก็จะออกมาโชว์ตรงเข็มขัดตัว link item ก็จะไม่มีระบบกันนะครับและสุดท้ายที่บอกกันว่าชุดสูทของไรเดอร์คนนี้ก็จะดูมีความเรียบง่ายผมเดาๆว่าก็คงจะออกมาคล้ายๆกับ Kamen Rider Geats ร่าง Entry Form กันนะครับและตอนนี้ตารางของเล่นของ Kamen Rider ZEZTZ ก็ได้มีหลุดออกมาหนึ่งรายการกันแล้วนะครับซึ่งชุดแรกก็จะออกมาวางจำหน่ายในเดือนกรกฎาคมโดยจะมีราคาอยู่ที่แบบละสามร้อยเยนซึ่งสามร้อยเยนผมก็ถือว่าค่อนข้างถูกมากเพราะโกจิโซก็จะมีราคาอยู่ที่ห้าร้อยเยนเซนไตริงมีราคาอยู่ที่สี่ร้อยเยนถ้าจากข่าวลือที่บอกว่ากิมมิคไอเทมของเรื่องนี้จะเป็นลักษณะของลูกแก้วที่ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากผมว่าก็ดูเข้าเขาอยู่เหมือนกันเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาลูกเล่นของไอเทมร่างสุดยอดของคาเมเดอร์กาบุโกจิพอตดูน่าสนใจกันไหมแล้วคราวนี้คาเมเดอร์เซสจะดูแหวกแนวกันขนาดไหนก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ